สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะมาเล่นเกมเร็ว สาม นาที ในเว็บไซต์ chess dot com นะครับ ก็ผมก็จะเริ่มเล่นเลยนะครับ ผมเป็นหมากดำนะครับ คู่ต่อสู้เปิด อี สี่ ผมเล่น อี ห้า เอฟ สี่ ผมผูกเบี้ยธรรมดาดีกว่า เพราะถ้าผมกิน ตัวหมากเขาก็จะขึ้นเร็วครับ ก็จะเป็นการทำให้เขาขึ้นตัวหมากเร็วขึ้น โจมตีบิชอปแล้วก็เบี้ยสี่สองเขาถอยกลับไปคุ้มกัน เสร็จแล้วก็เล่นคิง เอช แปด ก่อนครับ กันเขาเดินบิชอปมา เอช หก แล้วผมก็จะโจมตีควีนและบิชอปอ๋อเขาให้กินควีนนะครับ งงเลย ก็เกมถัดไปครับ คู่ต่อสู้เปิดด้วยไนท์ เอฟ สาม เป็นรูป เลติโอเพนนิ่ง ผมก็จะรับด้วยรูปของกระโจม อี ห้า เสร็จแล้วก็ขึ้นบิชอปที่ตา อี หก เสร็จแล้วผมน่าจะให้เขากินบิชอปได้เลย ผมจะเอาเบี้ยกินเปิด เปิดคลองเรือ เขาโจมตีเบี้ย แต่เนื่องจากเรือเราโจมตีไนท์อยู่นะครับ ผมสามารถนำไนท์กินเบี้ยที่ อี สี่ ได้หรือเปล่า ลองดูนะครับ ก็เสร็จแล้วผมก็ ลุกกินไนท์ ก็ทำให้ได้เบี้ยฟรีมาหนึ่งตัวนะครับ อืม แต่ว่าผมก็ต้องระวังเบี้ยที่ อี หก ให้ดีนะครับ ตอนนี้เป็นจุดอ่อนของผม หลบมาแบบตาบิชอปก่อน ก็ เล่น ดี ห้า นะครับ อืม โดน โดน โดนเบี้ยฟรี เขาเรือกิน แต่เขาไม่เอาลุกกินนะครับ ผมเล่นดี ดีสี่ แล้วผมใช้เบี้ยสี่กิน แล้วผมก็เล่น อี สี่ นะครับ พยายาม พยายามดันเบี้ยขึ้นไปสูงๆไว้ก่อน แล้วก็เล่น อี สาม ก็ผม แล้วก็ต้องพยายามคุ้มกันเบี้ยครับ สองตัวนี้ให้ดีนะครับ โจมตีควีน แล้วก็ไล่ควีนก่อนครับ แล้วเดี๋ยว เขาเขาจะแลกควีนนะ ผมคิดว่าผมแลกควีนได้ แล้วก็เดินเรือมาโจมตี แล้วก็ถอยม้าลงมาคุมกันเบี้ยใหม่ เสร็จแล้วก็ เขากันม้าแล้วลงนะครับ ผมก็จะโจมตีเบี้ย โจมตีก่อน แต่ว่าเวลาเหลือน้อยอีกแล้ว ทำให้ต้องรีบเดินนะครับ โจมตีเรือ โจมตีเรือ โจมตี เอฟ สี่ เขาเอาบิชอปกินม้าได้ครับ แล้วเขาก็กินเบี้ย ที่ ดี สี่ แต่เขาไม่เดิน ผมก็จะแลกเรือออกแล้ว แล้วก็พยายามโปรโมท โอ้แต่ว่าผมโดนพินนะครับ แต่ว่าผมกินบิชอปได้ เอาเรือกินบิชอป เสร็จแล้วผมก็กินที่ E E สาม เช็ค ผมก็จะพยายาม โปรโมท พยายามโปรโมท พยายามเดินม้ามา จับกินเรือนะครับ แล้วก็โจมตีเบี้ย โป๊ะโอ๊ะ เวลาเหลือน้อย ก็ ชนะเวลานะครับ อ่า คู่ต่อสู้ขอ rematch ก็ผม rematch ก็ได้ครับ ผมก็เล่นเบี้ย ดี สี่ เป็นรูปเบี้ยหน้าควีน เขาเดิน knight ผมก็จะทิ่มไล่เลย แล้วก็จะขยาย center ต่อด้วยแต้ม สี่ สี่ อี สี่ รีบขึ้นตัวมานะครับ แล้วก็รีบเข้าป้อม เสร็จแล้วก็เข้าป้อม ใช้อะไรกิน knight กิน เช็คเขาเอาบิชอปปิด เสร็จแล้วผมก็ อาจจะไม่แลก queen นะครับ เขาพยายามจะแลก queen ให้ได้เลย แต่ว่าผมก็ผมผมแลกก็ได้ครับ เสร็จแล้วก็ กินเบี้ยที่ เอ เจ็ด แทน แต่เรือเขาก็จะมาที่ ดี สอง โจมตีแถว แถวล่างได้ แต่เขาไม่เดินนะครับ ผมถอยบิชอปกลับมาการเรือลง เสร็จแล้วก็ต่อเรือตัวนี้ออก เรือที่ ดี สาม ออก กิน กินกลับ เอฟ สี่ นะครับ ผมกินได้ แล้วก็พยายามเอาคิง ขึ้นคิงนะครับ เอาคิงมาไว้กลางกระดาน เขาต้องการแลกบิชอปผมแลกตัวหมากได้นะครับ เพราะตอนนี้ผมเป็นต่อหนึ่งเบี้ย ยิ่งผมแลกตัวหมากออกเท่าไหร่ก็ จะทำให้เกมง่ายขึ้นนะครับ แล้ว ผมก็สามารถจับเบี้ยที่ อี สี่ กินได้ ก็ กันเรือลงมา สี่ สอง ผมก็จะเอาเรือต่อ เสร็จแล้วก็ค่อยๆขยายเบี้ย ก็ พยายามนำเบี้ยขึ้นไปโปรโมทนะครับ แล้วผมก็จะ พยายาม นำเบี้ย A ขึ้นไปโปรโมทให้ได้ เรือตัวนี้ก็ support เบี้ย A นะครับ แล้วคู่ต่อสู้ก็ยอมแพ้นะครับ ครับก็คลิปนี้ผมก็ขอเล่นไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็สำหรับ ท่านที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ หรือสนุกกับคลิปนี้ก็ ขอให้ กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ